สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะคะสวัสดีชาวราศีพิจิกด้วยนะคะวันนี้อาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของดาวพระศุกร์กันนะดาวพระศุกร์เนี่ยตอนนี้ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะซึ่งทรงพลังและทรงอำนาจมากเลยนะ1ปีจะมี1ครั้งโดยประมาณนะคะจะเกิดผลอย่างไรให้กับชาวราศีพิจิกกันบ้างนะคะชาวราศีพิจิกนะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16พฤศจิกายนจนถึงวันที่15ธันวาคมนะคะหรือท่านไหนที่ผูกดวงวางลัคนาตามเวลาเกิดแล้วได้ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยสามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันเลยนะฟังได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาเลยนะคะก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะคะจากผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะคะที่น่ารักทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจจาก ครอบครัวชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็มีการทักเข้ามาให้กำลังใจอาจารย์ด้วยอาจารย์ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะทีนี้ชาวราศีพิจิกนะจุดเกิดของท่านเป็นธาตุน้ำนะคะดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอังคารเลข3เนี่ยแหละนะเป็นธาตุลมเมื่อท่านมีทั้งธาตุน้ำบวกกับธาตุลมทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่บุคลิกเนี่ยอาจจะชอบทำนู่นทำนี่นะคะหรือว่าไม่หยุดนิ่งมาจะคิดค้นคว้าหาอะไรทำนะคะมักชอบทำนู่นทำนี่สนใจในเรื่องของความลึกลับนะคะหรือศาสตร์ลึกลับนะคะหรือชอบพวกสายมูเตลูนั่นเองนะคะบางคนมีเซนส์สัมผัสที่ดีด้วยนะและมากไปกว่านั้นเนี่ยชาวราศีพิจิกทุกท่านจะมีความอดทนนะคะเก็บความลับเก่งด้วยนะและส่วนใหญ่เนี่ยมักไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวหรือว่ามาวุ่นวายกับท่านมากจนเกินไปนะเหมือนท่านจะมีระยะห่างของความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นส่วนตัวนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกเนี่ยจะไม่ชอบเลยนะให้ใครมาวุ่นวายโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครจะมาบ้านของชาวราศีพิจิกเนี่ยถ้าเขาไม่สนิทจริงๆเขาจะไม่ให้เข้ามาดูพื้นที่ส่วนตัวของเขาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่มีเพื่อนเป็นคนชาวราศีพิจิกแล้วได้ไปบ้านเขาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยเลือกแล้วนะคะมั่นใจแล้วนะคะแล้วก็มีความไว้วางใจคุณค่อนข้างมากเลยถือว่าเป็นเรื่องดีนะและชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะมักจะชอบที่ว่าแก้ไขปัญหาเก่ง เป็นนักคิดค้นนักพัฒนานะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเป็นพวกนักวิทยาศาสตร์ก็ได้หรือนักวิจัยหรือนักที่ทำอะไรที่มันมีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเก่งด้วยเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งเป็นคนที่กล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำกล้าเผชิญหน้ากับปัญหานะคะแต่ชาวราศีพิจิกเนี่ยก็จะมีบุคลิกที่มีความลึกลับไม่ชอบให้ใครมารู้เรื่องส่วนตัวมากนักแต่เรื่องของคนอื่นเนี่ยชาวราศีพิจิกมักจะได้ยินได้ฟังมาบางทีเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปอยากรู้หรอกแต่คนอื่นมาเล่าให้เราฟังทำให้เราเนี่ยรู้ความลับหรือรู้เรื่องราวต่างๆนะแต่ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะอย่าทำให้เขาโกรธนะคะชาวราศีพิจิกเป็นคนที่โกรธแล้วจำโมโห เกรี้ยวกราดมากนะแต่เกรี้ยวกราดยังไงก็ไม่รุนแรงมากมายนักนะคะอันนี้อยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนด้วยนะอันนี้เป็นภาพรวมเท่านั้นชาวราศีพิจิกเนี่ยมักจะมีความจำค่อนข้างแม่นยำนะคะเป็นคนที่เจ็บเราจำด้วยและไม่กลัวใครอย่าให้โมโหอย่าให้เกรี้ยวกราดนะลักษณะเนี่ยจะเป็นคนที่พูดจริงทำจริงเป็นนักประดิษฐ์คิดค้นนะแต่ในด้านที่ต้องปรับปรุงเนี่ยบางท่านนะคะบางท่านเท่านั้นนะมักชอบพูดจาเหน็บแนมนะคะหรือพูดจาแบบถ้าสนิทกันก็จะเป็นประมาณว่าโต้เถียงเก่งนะใครที่จะโต้เถียงกับชาวราศีพิจิกถ้าสนิทกันนะคะชาวราศีพิจิกเนี่ยจะหาเหตุผลต่างๆมาสู้กับคุณได้ค่อนข้างแบบเฉียบขาดเลยนะคะเป็นนักพูดที่มีความเฉียบขาดมากนะคะมักจะคิดก่อนพูดนะคะแต่บางทีบางครั้งก็เผลอเลยไปเหน็บแนมเขาไปนู่นนี่นั่นกับเขาด้วยคำพูดบางทีบางครั้งเนี่ยพูดไม่คิดก็ต้องระวังด้วยนะอารมณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะคะคุณต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ตนเองอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดดูจังหวะจับโคนรอบข้างให้ดีด้วยปัญหาจะได้ไม่เกิดนะคะแต่ที่เด่นอีกเรื่องหนึ่งเลยคือว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยไม่ชอบเลยนะไม่ชอบคนประจบประแจงไม่ชอบการที่เขาเรียกว่าเลียแข้งเลียขานะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่ลักษณะตรงไปตรงมารักใครรักจริงนะเป็นคนที่รักจริงนะคะแต่อย่าให้เขาโมโหหรือว่าไม่ชอบนะใครที่จะไปขอคำปรึกษาจากชาวราศีพิจิกเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณต้องยอมรับในคำพูดของเขาให้ได้เพราะเขาจะเป็นคนที่แนะนำคนเนี่ยเขาจะพูดตรงๆเลยนะคะท่านจะได้รับความจริงจากชาวราศีพิจิกเหมือนกับว่าเขาจะไม่อ้อมค้อมในการพูดในการที่แบบว่าท่านไปขอคำปรึกษาจากเขาเนี่ยเขาก็จะพูดชัดเจนไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องดูสถานการณ์ว่าเป็นจริงอย่างที่เขาพูดไหมแต่ส่วนใหญ่แล้วชาวราศีพิจิกเนี่ยจะไม่อ้อมค้อมหรอกและนับจากนี้ไปจนถึงวันที่ 24 พฤษภาคมดาวพระศุกร์นะคะซึ่งเป็นตัวแทนของภพปัตตนิคือคู่ครองของท่านนะคะคนรักด้วยนะและเป็นภพวินาศนะคะที่อยู่ข้างหลังลัคนาแล้วก็ เล็งลัคนาของท่านเป็นตัวแทนของภพสองภพนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะโคจรไปอยู่ในภพปุตตะนะทับกับดาวพระพฤหัสบดีเลข5ด้วยนะและดาวพระพฤหัสบดีที่อยู่ตรงนี้จะอยู่ไป1ปีจนถึง เมษาปีหน้าโดยประมาณนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกเนี่ยเมื่อดาวการเงินของคุณคือดาวพระพฤหัสบดีมาอยู่ตรงนี้เนี่ยและดาวพระศุกร์ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยจนถึงวันที่24เนี่ยก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะส่งกระแสที่ดีนะคะมาสู่ตัวท่านด้วยทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะในกรณีที่ท่านโสดนะจะเจอคนหน้าตาดีมีความรู้ขยันในการทำงานด้วยนอกไปกว่านั้นแล้วนะคะหาเงินเก่งนะคะมีความคิดความอ่านไปในทางเดียวกันคนที่เคยมีปัญหากันจะกลับมาเคลียร์ใจกันได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากจะเคลียร์ใจกับใครนะให้รีบทำเลยนะคะส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยระวังจะได้ลูกแบบไม่คาดฝันด้วยนะบางทีอาจจะได้ลูกแฝดเลยก็ได้นะคะหรือมาที2คนเลยนะหรือท่านกับคู่ครองกำลังคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมอาจจะมีโครงการที่คิดกันไว้นะคะจะทำร่วมกันหรือไม่ก็จะเป็นโครงการที่อาจจะทำกับคนอื่นหรือมีการร่วมหุ้นมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามานะคะมีการเซ็นสัญญาอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะและเมื่อดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ดาวศุกร์เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามด้วยใครที่ทำสวยทำงามช่วงนี้เนี่ยโดดเด่นแต่ต้องดูดวงแต่ละคนด้วยนะคะเพราะว่าเราจะดูดาวเพียงดวงเดียวเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยมันก็อาจจะพลาดได้แต่ดาวศุกร์ที่อยู่ตรงเนี้ยก็จะให้คุณกับชาวราศีพิจิกอย่างแน่นอนนะคะชาวราศีพิจิกอาจจะมีการลงทุนแบบอยู่ดีก็คิดอยากจะทำนู่นทำนี่นะคะหรือมีโชคไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะหรือได้โชคจากคนอายุน้อยกว่าได้สิ่งดีๆกับคนที่อาจจะเป็นคู่ครองก็ได้นะคะและท่านกับคู่ครองเนี่ยอาจารย์คิดว่ากำลังคิดที่จะทำอะไรร่วมกันด้วยนะคะและยิ่งวันที่17นะจนถึงวันที่24เนี่ยยิ่งชัดเลยเพราะดาวพระอังคารเนี่ยคือดาวประจำตัวของตัวคุณด้วยนะคะโคจรไปได้คู่มิตร ทับกับดาวพระศุกร์เลข3เลข6เป็นคู่มิตรใหญ่ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาช่วงนี้ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีเสน่ห์แบบสุดๆเลยอะสุดเหวี่ยงเลยนะบางท่านก็วางแผนเรื่องครอบครัวเรื่องบ้านหรือบางท่านนะคะตลอดเดือนนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าไปหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสบการณ์ของตัวเองไปเรียนก็ได้หรือไปศึกษาก็ได้นะคะหรืออาจจะมีงานสอนเข้ามาหรืออาจจะมีงานเกี่ยวกับเรื่องของคนอายุน้อยกว่าเข้ามาให้เราได้ทำร่วมกันกับคนอายุน้อยกว่าบางคนเนี่ยเป็นอาจารย์สอนหนังสือหรือว่าอยากจะเปิดคอร์สเรียนนะคะหรือบางคนก็ไปเรียนนะไปไหนมาไหนช่วงนี้ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีคนหยิบยื่น ข้อเสนอหรือว่าช่วยเหลือคุณด้วยนะคะและดูแล้วเนี่ยนะตัวท่านเองเนี่ยมีโครงการที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่ในสมองแล้วนะคะที่เรียกว่าสังคมต้องร้องว้าวว้าวว้าวเลยนะคะถือว่าเป็นโปรเจกต์งานที่คุณคิดแล้วแหละว่าคุณจะทำอะไรนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นเร็วๆนี้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะในด้านดีอีกด้านหนึ่งคือชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีรายได้ดีค้าขายอะไรก็เฮงปังเลยคนอื่นทำไม่ได้แต่ท่านจะทำได้ถือว่าเป็นช่วงโชคดีของชาวราศีพิจิกเลยนะคะลูกค้าช่วงนี้นะคึกคักมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องปิดการขายให้ได้และ take care เอาใจลูกค้าให้ดีด้วยรักษามาตรฐานของตัวเองรักษาเครดิตของตัวเองด้วยนะคะและที่สำคัญคือช่วงนี้เนี่ยเมื่อมีลูกค้าเข้ามาคุณต้องพูดจาอ่อนหวานกับลูกค้านะคะไม่ใช่ไปหาเรื่องใครอย่าพูดจาอะไรที่ตรงเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะพยายาม น้ำขุ่นเอาไว้ในใจนะคะเก็บเอาไว้พูดจาแต่สิ่งที่ดีนะคะกับลูกค้าให้เขารู้สึกรักท่านนะคะเขาจะติดท่านเลยนะถ้าท่านครองใจเขาหรือรักษาใจเขาไว้ได้เนี่ยลูกค้าในช่วงนี้อาจารย์บอกเลยว่าจะติดท่านยาวเลยนะคะและจะมีการเกื้อกูลไปในทางที่ดีด้วยนะคะเรียกว่าช่วงนี้ค้าขายอะไรรีบทำนะคะและอย่าคิดนานด้วยนะคะทางด้านความรักของคนโสดนะคะต้องเตือนนิดนึงว่าคนโสดเมื่อความรักดีระวังสับรางไม่ทันอาจจะมีรัก return นะคะท่านจะจัดการเองได้นะคะอยู่ที่ตัวท่านแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์พูดแล้วจะมีรักเข้ามามากกว่าหนึ่งทางอาจจะมีหลายๆคนเข้ามาบอกจะมาก็มาเลยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกเนี่ยบริหารจัดการให้ดีๆนะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้ดาวพระศุกร์เนี่ยให้คุณเต็มที่และเป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกด้วยนะคะส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานคู่ครองอาจจะนำโชคนำลาภมาให้ท่านด้วยนะคะหากมีปัญหาทะเลาะกันเนี่ยอาจารย์บอกว่าให้รีบใช้ช่วงนี้ในการเคลียร์ใจกันในการกลับมาคืนดีกันด่วนๆเลยนะจะกลับมาคุยกันได้และความรักเนี่ยก็จะแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะนำผลการพยากรณ์ของอาจารย์เนี่ยไปใช้ไปพิสูจน์ดูนะคะขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านโชคดีมีชัยเป็นเดือนที่เฮงปังสำหรับท่านแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องรีบและรีบทำรีบลุยนะคะน้ำขึ้นรีบตักเลยนะคะอาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีทุกท่านนะคะและอยู่เป็นกำลังใจที่ดีแบบนี้ต่อไปกับอาจารย์ด้วยนะคะผิดพลาดตามประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะสวัสดีค่ะ